สวด สวัสดี นะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ผม สรุปล่างนะครับให้สมาชิกได้รับชมกันไปแล้วนะครับพร้อมตัวเจาะเด่นนะครับใครที่ยังไม่ เห็นชุดสรุปล่างผมนะก็ไปย้อนดูได้คลิปเมื่อวานนี้นะครับสรุปล่างให้เรียบร้อยนะครับ เหลือ นะครับเหลือชุดสามตัวบนสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างในบินเดียวกันนะสมาชิกนะเดี๋ยวรออีกสัก สองสาม วันเดี๋ยวผมมาสรุปบนล่างให้ในบินเดียวกันเหมือนทุกๆงวดนะครับ ตามสูตรนะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาดูนะครับผมจะมาเจาะเด่นนะครับเลขเด่นมาครบสิบหน่วยบนนะครับ เจาะเลขเด่นมาครบสิบหน่วยบนนะครับ เลขเด่นห้าตัวเนี้ยมาครบที่สิบหน่วยบนนะครับสมาชิกนะบางงวดก็มาครบ ทั้งหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนเลยนะครับ เลขห้าตัวเนี้ยมาครบเน้นไปที่สิบหน่วยบนนะครับ อพอวิธีคิดวิธีทำสูตรนี้จะเดินยาวกว่านี้ผมย้อนให้ดูแค่หกงวดครับสูตรนี้จะเดินประมาณสิบงวดได้มั้งฮะสิบกว่างวดนี่แหละนะเดี๋ยวผมจะแจกสูตรช่วงท้ายแล้วให้สมาชิกนำไปพิจารณาดูนะครับเป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะเจาะเด่นมาครบสิบหน่วยบน นะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมขอฝากช่องผมไว้ด้วยช่องแอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันนะครับ คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะให้สมาชิก ครับแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ดูตัวของท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกัน เจาะเด่นมาครบสิบหน่วยบนเลขห้าตัวนะครับ งวดแรกนะสูตรได้เลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขสี่เลขหกนะครับ ครบสิบหน่วยบนนะฮะเลขห้าตัวนี้นะผลออกหนึ่งเก้าหก ครับอ่ะก็มาที่ตัวนี้ฮะ <coughs> เก้า กับหกนะครับเก้ากับหกที่ สิบ หน่วยบน ที่สิบหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ต่อกันงวดที่สองนะครับงวดที่สอง สูตร เลขเด่นนะฮะเลขห้าตัวมาครบสิบหน่วยบนฮะงวดที่สองได้สามสี่ห้าเก้าหนึ่งนะผลออกห้าหนึ่งเก้าอ่านี่มาครบเลยห้า อ่ะสามตัวท้ายนี้ห้าหนึ่งเก้าอ่ะมาครบ ร้อยสิบหน่วยเลยแต่ก็เอา เฉพาะสิบหน่วยนะครับก็คือนี่ฮะ เลขเก้าอ่ากับเลข หนึ่ง สองตัวนี้อันนี้ก็แถมที่หลักร้อย วันนี้ ถูกเป็นงวดที่สอง <coughs> ตามสูตร ครบนะเลขมาครบสิบหน่วยบน นะครับ ก็ทุกสูตรนะฮะคำนวณ นะครับคำนวณมานะฮะ ก็เหมือนการคาดเดาล่วงหน้าตามสูตรนั่นแหละฮะสมาชิกนะถ้าสมาชิกไม่ชอบตัวเลขกรุณามองผ่านไป นะถ้าใครชอบตัวเลขก็นำไปใช้นะครับ ผมคำนวณนะครับมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ <coughs> พิจารณาก่อนนำไปใช้นะอ่างวดต่อมางวดที่สามสูตร เลขครบ เลขห้าตัวมาครบสิบหน่วยบนนะครับ เลขได้ศูนย์หนึ่งสองหกแปดนะพอดอกสี่หนึ่งหนึ่งอ่ะ วันนี้ออกเบิ้ลฮะ มาที่เลขหนึ่งนะครับ มาที่เลขหนึ่ง ที่สิบหน่วยบน ที่สิบหน่วยบน ครับ ถูกเป็นงวดที่สาม เอาแล้ว ให้เราก็ เราก็นึกว่าเรามันเป็นอะไรนะทำไมมองไม่ชัด ลืม ใส่ โอ้ย ลืมใส่แว่นตาอีกแล้ว <laughs> เออ มันก็เลย <coughs> มองตัวเลขไม่ชัดเลย เดี๋ยวเขียนผิดเขียนถูกอีก <laughs> อ่ะมาต่อกันนะงวดที่ สี่นะงวดที่สี่เลขห้าตัวมาครบสิบหน่วยบนได้ห้าหกเจ็ดหนึ่งสาม ห้าหกเจ็ดหนึ่งสามมาพอดอกสี่หนึ่งเจ็ดนะ ก็มาที่ตัวนี้นะครับเจ็ด นะครับ กับหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งมาครบ ที่สิบหน่วยบน ครับ <coughs> ครบ สิบหน่วยบน <coughs> ถูกเป็นงวดที่สี่ ที่สิบหน่วยบนเท่านั้น นะครับ <laughs> วันนี้ไป นะครับ ไปทาสีนะฮะทำทำห้องน้ำใหม่ไปทาสีตากแดดทั้งวันเลยนี่ <laughs> ตอนเย็นมา กลายเป็นคนอารมณ์ดีเลย ฮะ <coughs> อ่ะ มาต่อกันงวดที่ห้านะงวดที่ห้าสูตรห้าตัวมาครบสิบหน่วยบนฮะเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขศูนย์เลขสองพวกดอกหกห้าสองอ่ะงวดนี้ก็มาครบนะนี่ นะหกห้าสองอ่ะแต่ก็เอาที่ สองตัวที่สิบหน่วยบนนะก็คือเลขห้า กับเลขสอง นะครับ ห้าเลขสอง ครบ สิบหน่วยบนอ่ะถูกเป็นงวดที่ ห้า งวดที่ห้า งวดที่หกก็คืองวดที่ผ่านมาหาสูตรได้เจ็ดแปดเก้าสามห้า นะพอดอกแปดเจ็ดสามนะอ่างวดที่ผ่านมาก็ครบอีกนะฮะสมาชิกนะ <coughs> นี่เลขหกมาที่หลักร้อยด้วย งวดนี้งวดที่ผ่านมาก็ เจ็ดสาม แปดก็มาที่หลักร้อย สาม อ่ะที่ สิบหน่วยบนนะครับ เจ็ดสาม ถูกอ่ะ <coughs> อ่ะ งวดที่จะถึงนี้ ได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะ ไป พิจารณาตามสูตรกันได้เลยนะครับอ่ะ นี่ครับวิธีทำ ที่สิบหน่วยบนนะครับ นะสิบหน่วยบน เน้นที่สิบหน่วยบน นะแต่บางครั้งก็แอบมา ครบครับเอาวิธีทำนะนำหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะมาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง นะบวกกันได้เท่าไหร่ ก็มาบวกเลขแปดคงที่นะ ก็บวกกันดูนะ เจ็ดบวกศูนย์ลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าลงท้ายเลขสอง สองบวกห้าลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าก็ลงท้ายเลขสอง สองบวกห้า ก็ลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปดคงที่ เจ็ดบวกแปดคงที่ตัวแรกก็คือเลขห้า ห้าบวกเพิ่มไปหนึ่งก็ได้เลขหก หกบวกเพิ่มไปหนึ่ง ก็จะได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกเพิ่มไปสี่ก็จะได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเพิ่มไปสองก็จะได้เลขสามอ่ะวันนี้นะครับ ได้เลขห้า ห้าตัวนี้มาครบที่สิบ หน่วยบนนะเน้นไปที่สิบหน่วยบน นะสมาชิกนะ จะครบไหมที่สิบหน่วยบนอ่ะฝากสมาชิกพิจารณาด้วยครับ อ่ะ แคปสูตรไปได้เลยนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำครับ เป็นสูตรใหม่เด้อ นะก็สมาชิกก็แคปสูตรไว้ดูก่อนก็ได้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ แคปสูตรไว้เรียบร้อย ห้าห้าหกเจ็ดหนึ่งสาม สูตรนะครับ สูตร ห้า หก เจ็ดหนึ่งสามอ่า นะครับ ฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะลงจริงให้คนนี้เป็นงวดแรกสูตรใหม่งวดประจำวันที่ นะครับหนึ่งนะครับทับสี่ ทับหกหกอ้าวรอลุ้นกันพ่อแม่พี่น้องนะครับ จะมาไหมเลขห้าตัวนี้ที่สิบหน่วยบนครับถ้าสมาชิกไม่ชอบนะครับก็มองผ่านไปได้เลยนะฮะ ถ้าชอบก็นำไป นะครับใช้นะครับถูกผิดก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะพรุ่งนี้นะจะเป็นสูตรไหนก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ